สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Wheel Wonder วันนี้เราจะพาทุกคนมาชมรถใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวไปสดๆร้อนๆอย่าง สองพันยี่สิบหก Nissan Kicks รถ Crossover ขนาดเล็กที่มาในดีไซน์ใหม่หมดจด สมรรถนะพัฒนาและภายในที่ดูดีมีระดับมากขึ้นกว่าเดิม เริ่มจากภายนอกกันก่อนเลยครับ Nissan Kicks ปี สองพันยี่สิบหก นี้มีการเปลี่ยนแปลงด้านดีไซน์อย่างชัดเจน ดุดันขึ้นสปอร์ตขึ้นและมีความทันสมัยในทุกมุมมองกระจังหน้าแบบ V-Motion ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Nissan ก็ถูกปรับให้มีขนาดใหญ่ขึ้น ไฟหน้าแบบเลดทรงใหม่ดูเฉียบคมพร้อม Daytime Running Light ที่ช่วยเพิ่มความโดดเด่นเวลาขับขี่ตอนกลางวัน ไฟท้ายดีไซน์ใหม่เชื่อมต่อกันด้วยแถบไฟเลดแบบเต็มแนวให้ความรู้สึกหรูหราและกว้างขวางมากขึ้นเมื่อมองจากด้านหลัง มิติตัวถังโดยรวมใหญ่ขึ้นเล็กน้อยทำให้มีพื้นที่ในห้องโดยสารที่กว้างขึ้นด้วยล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ดถึงสิบแปด นิ้วแล้วแต่รุ่นย่อยให้ลุคที่ดูพรีเมียมมากขึ้นขอบหน้าต่างถูกตกแต่งด้วยแถบโครเมียมบางๆเพิ่มความหรูหราแบบลงตัวสีตัวถังมีให้เลือกมากขึ้นโดยเฉพาะสีทูโทนที่กำลังเป็นที่นิยมในตอนนี้ มาที่ภายในกันบ้างครับ Nissan Kicks สองพันยี่สิบหก ยกระดับภายในใหม่ให้ดูทันสมัยและใช้งานง่ายขึ้น วัสดุภายในเน้นความนุ่มสบายมากขึ้น เบาะนั่งหุ้มด้วยวัสดุคุณภาพสูงทั้งผ้าและหนังสังเคราะห์ขึ้นอยู่กับรุ่นที่เลือกเบาะคู่หน้าสไตล์ Zero Gravity ที่ให้ความสบายแม้ขับทางไกลด้านหลังนั่งได้ สาม คนพอดีพร้อมที่วางแขนตรงกลาง คอนโซลกลางออกแบบใหม่ให้ดูเรียบหรู มีจอสัมผัสขนาด แปดถึงสิบสองจุดสาม นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายแถมยังมี Wireless Charger มาให้ด้วยหน้าปัดเรือนไมล์เป็นแบบดิจิทัลทั้งหมด ขนาด เจ็ดถึงสิบสองจุดสาม นิ้วแล้วแต่รุ่นย่อยแสดงข้อมูลการขับขี่ได้ครบถ้วน พวงมาลัยทรงดีเชฟที่ดูสปอร์ตและจับถนัดมือ ในแง่ของความจุในการบรรทุกสัมภาระ ด้านท้ายสามารถจุของได้ถึง สี่ร้อยสามสิบสอง ลิตร และเมื่อพับเบาะหลังลงสามารถเพิ่มความจุได้มากกว่า เก้าร้อย ลิตร ซึ่งเหมาะสำหรับการเดินทางไกลหรือการใช้งานในชีวิตประจำวัน เรื่องสมรรถนะ Nissan Kicks สองพันยี่สิบหก ยังคงมาในระบบขับเคลื่อนแบบ e-power สำหรับตลาดหลักอย่างญี่ปุ่นและบางประเทศในอาเซียน รวมถึงไทยด้วยซึ่งระบบ e-power นี้ใช้เครื่องยนต์เบนซินในการสร้างกระแสไฟฟ้าให้กับมอเตอร์ไฟฟ้าทำให้การตอบสนองของคันเร่งรวดเร็วและนุ่มนวลกว่าไฮบริดทั่วไป กำลังสูงสุดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้าแรงบิด สองร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร อัตราเร่งทำได้ดีโดยเฉพาะในเมือง การขับขี่เงียบกริบไม่มีเสียงเครื่องยนต์รบกวนห้องโดยสารมีการเก็บเสียงดีขึ้นกว่ารุ่นก่อนอย่างชัดเจน และระบบ Regenerative Braking ก็ช่วยชาร์จไฟกลับเข้าแบตเตอรี่ทุกครั้งที่ถอนคันเร่งหรือเบรก ด้านความปลอดภัยก็จัดเต็มเช่นกันครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนจุดอับสายตา ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบควบคุมความเร็วแปรผันอัตโนมัติ พร้อมฟีเจอร์ใหม่อย่าง ProPilot Assist ที่ช่วยควบคุมรถให้ขับในเลนและรักษาระยะห่างกับรถคันหน้าแบบอัตโนมัติ และแน่นอนครับเรื่องราคาก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่หลายคนให้ความสนใจ โดยในไทยคาดว่าจะมีราคาจำหน่ายเริ่มต้นที่ประมาณ แปดแส สี่หมื่นเก้าพัน บาทไปจนถึงประมาณ หนึ่งล้านห้าหมื่น บาทแล้วแต่รุ่นย่อยและออปชันที่เลือก ซึ่งถือว่าแข่งขันได้กับคู่แข่งในกลุ่มเดียวกัน เช่น Toyota Yaris Cross Honda เอช อาร์ วี หรือแม้แต่ เอ็ม จี แซด เอส ถ้ามองจากมุมของความคุ้มค่า Nissan Kicks สองพันยี่สิบหก ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากครับ ทั้งดีไซน์ที่ทันสมัยฟีเจอร์ครบระบบขับเคลื่อน e-power ที่ตอบโจทย์การขับขี่ในเมืองได้ดี ประหยัดน้ำมันแต่ยังคงความแรงในระดับที่เพียงพอ และความปลอดภัยก็ไม่แพ้ใครเลย สำหรับใครที่กำลังมองหา crossover ขนาดกลางที่ขับสนุก ประหยัดใช้งานได้ทุกวัน Nissan Kicks สองพันยี่สิบหก อาจจะเป็นคำตอบที่ใช่สำหรับคุณก็ได้ครับ วันนี้ Wheel Wonder ขอลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ล่าสุดจากพวกเรานะครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ